สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ซันก็จะมารีวิวตัว Mi Band 6 นะครับ ซึ่งตัวนี้ซันได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลา 1 เดือนแล้ว ก็ จะมาลองรีวิวให้ฟังว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ นี่เลย ตัวนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักเบา ใส่พกพาไปไหนได้ง่าย แล้วก็ ตอนนอนก็ใส่ได้ อาบน้ำใส่ได้ เพราะว่ากันน้ำด้วย แต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือตอนอาบน้ำครับ เวลาที่ฝักบัว กระทบตรงหน้าจอแบบนี้ คือมันก็จะปัดไปมั่วเหมือนมีนิ้วสัมผัสเลย นะครับ ก็จะมีข้อเสียตรงนี้ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อดีไม่มีหลุดเลยนะ แต่ว่าแอปอะ พอยังไม่อัปเดตอะจะลองหัวข้อมันจะรองรับภาษาไทย หัวข้อที่มันขึ้นว่าแบบเป็น Line TV lazada อะไรเงี้ย มันจะที่เป็นภาษาอังกฤษอะมันสามารถโชว์หัวข้อได้ แต่ว่าถ้าเป็นหัวข้อแบบ Line ที่เป็นชื่อคนแล้วเราตั้งเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถโชว์ได้ แต่ว่า เฉพาะชื่อนะ แต่มันสามารถโชว์ ข้อความได้ ข้อความที่เป็นภาษาไทยจะมีครบทุกอย่างบอกครบเป็นรายละเอียดทุกอย่าง แต่ว่าไม่สามารถโชว์ชื่อ ด้านบนได้ว่าใครส่งมา แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนปกติ ก็ไม่โฟกัสเลย ระดับไปแล้ว ฟังก์ชันทั้งหลายแหละก็จะมี เหมือนMi Band 5 ไม่ได้ต่างอะไรกับ Mi Band 5 Band 4 มาก ซึ่งใครที่ใช้ Mi Band 3 อยู่ก็ควรจะอัปเดตมาเป็น Mi Band 6 เพราะว่ามันได้หน้าจอที่เต็มจอเป็นอย่างเงี้ยเต็มจอได้ แต่ตัวนี้ไม่มี Always Display นะ แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 3-4 วันเต็มที่ ในการที่เราใช้การแจ้งเตือนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น notification หรือว่าการแจ้งเตือนรับสาย ให้ที่แบบมันสั่นแจ้งเตือนทั้งวันตลอดเวลาอย่างเงี้ยใช้ได้สูงสุดแล้วไม่เกิน 3 วันถึง 4 วัน เต็มที่ 4 วัน 3 วันส่วนใหญ่ก็จะเหลือประมาณแบบ 10-20% แล้วก็ต้องชาร์จแล้ว ส่วนตัวชาร์จมันเนี่ยมันชาร์จง่ายมากๆ เพราะว่ามันมีแม่เหล็กตรงเนี้ย คือแค่มีสายก็คือแปะปุ๊บมันก็จะสามารถชาร์จได้เลย เดี๋ยวเอาให้ดู ในกล่องจะมีแถมให้แค่นี้ก็คือมีตัวเครื่องสายสีดำ1เส้น แล้วก็ สายชาร์จ ที่เป็น แม่เหล็กแบบเนี้ย ชาร์จกับตัวเครื่อง คือเราแต่รุ่นแต่ก่อนนะคือมันต้องถอดสายออกมา แล้วค่อยถึงจะวางกับแท่นชาร์จใช่ไหม แต่ตัวนี้มันเป็นสายชาร์จแบบนี้แม่เหล็ก แค่ปุ๊บ ก็คือเนี่ยสามารถใช้เลย แล้วก็ไม่ได้หลุดง่ายด้วยนะ ติดแน่นดีนะครับ ตัวนี้สามารถวัดความเครียดได้ วัด heart rate ได้ วัดออกซิเจนในเลือดได้ ซึ่งค่าเนี่ย เรียกว่าตรงกับ Apple Watch Series 6 เลยนะครับ ซึ่งได้ทำการเปรียบเทียบแล้วในรูปนี้ ทั้ง heart rate ทั้งความเครียดหรือว่า ออกซิเจนในเลือดนะครับทำค่าออกมาเนี่ยเซนเซอร์เขาเนี่ยดีใกล้เคียงกับ Apple Watch Series 6 เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย สามารถอัปเดตล่าสุดคือ เป็น รีโมทของกล้องได้ด้วยนะครับ เช่นกดตัวคาเมล่าเนี่ย มันก็จะให้ ใช้เป็นกดชัตเตอร์ตรงนี้แทนได้ กดถ่ายสำหรับคนที่แบบ ชอบถ่ายรูปแต่ไม่มีคนถ่ายให้ <laughs> ก็สามารถ กดด้วยนาฬิกาได้นะครับ ส่วนเรื่อง ตัวหน้าปัดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยแอปของเขาก็คือแอป Mi Band ที่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีอีก 2 แอปที่สามารถใช้ Face Watch ตัวนี้เข้ามาติดตั้งใน Mi Band ของเราได้Amaz 2 กับ Amazfit นะครับ 2 ตัวเดี๋ยวก็เพียงแค่ทำการโหลดแล้วก็แชร์ไป Amaz 2 แล้วก็ Amaz 2 ก็จะทำการติดตั้งโดยการ synchronize กับตัวนาฬิกาให้นะครับ ส่วนสายตัวเนี้ย สายอันเนี้ยนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้ตั้งแต่ band 4 band 5 band 6 ใช้สายเดียวกันได้นะครับ เพราะตัวนี้ซันก็ใช้ แต่ก่อนซันเคยใช้ Mi Band 4 มา แล้วก็ตัวเนี้ย เอาสายเก่าของ Mi Band 4 มาใช้นะครับ ก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับสำหรับใครที่มี Mi Band รุ่นเก่าอยู่แล้ว แต่ว่าอยากอัปเกรดเพื่อที่จะได้ฟังก์ชันใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ หน้าจอที่มันเป็นสีสันสวยงามนะครับ สดด้วย แล้วก็ การตอบสนองลื่นดีนะครับ ไม่มี เนี่ย การตอบสนองลื่น ไม่มีกระตุก แล้วก็ การแจ้งเตือนก็โชว์ได้หมดนะครับ อันนี้คือ Line TV เนี่ยเป็นหัวข้อข้างบนที่ซันพูดถึง มันเป็นภาษาอังกฤษมันก็เลยโชว์ได้ ส่วนหัวข้อความภาษาไทยเนี่ยก็คือจะโชว์ได้ปกตินะครับ เนี่ยนะ เห็นไหม อีเมล แอป Shopee แอป Lazada Line Facebook ที่แจ้งเตือนได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นวัดความเครียด วัดความเครียดได้ด้วย ส่วนค่าทั้งหมดเนี่ยจะโชว์ในแอปนี่นะครับ ที่เป็นแอปสีส้มๆของเขาเลย ก็จะบอกการนอนหลับ หลับลึกหลับตื้น การออกกำลังกาย ส่วนใครที่มีตาชั่งของมี่ด้วยนะครับ มันก็ จะซิงค์จาก ตาชั่งเข้ามาในแอปด้วยเช่นกัน ซึ่งค่าก็จะบอกหมดเลยว่า BMI เท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ แต่ ไม่แนะนำนะ <laughs> เพราะว่าตาชั่งของเขาเนี่ย การอ่านค่าค่อนข้างจะไม่ตรง เพราะซันเคยซื้อมาแล้วแต่ว่า คือชั่งครั้งแรกปุ๊บรู้เลยว่าค่าตัวเองอะไม่ใช่แบบนี้ ก็เลยส่งคืนเลย แล้วซึ่งไปดูรีวิวหลายๆคนก็เป็นเช่นกันนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชั่ง3ครั้งเนี่ยคือ <laughs> ในเวลาที่ไล่เลี่ยกันแค่ไม่กี่วิอะ ค่าไม่ตรงกันเลยสักครั้งนะครับ ค่าที่ได้ก็คือจะออกเกินจริงแล้วก็แบบดีเกินไป <laughs> สำหรับใครที่สนใจ ตัวเครื่อง ชั่งน้ำหนักแบบวัดค่าประเมินผลร่างกายได้ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวซันจะไป ตอบในคอมเมนต์เนาะว่าใช้ตัวไหนราคาเท่าไหร่ จะไม่บอกในคลิปแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็คือไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับ แต่คือ ของมันดี เราใช้จริงแล้วก็สามารถบอกได้ว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้อะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ก็มาด้วยการควบคุมเพลงปกตินะครับเซนเซอร์เนี่ย จะเพิ่มขึ้นมา มี 3 ตัวเลยนะ ไม่รู้มีกี่ตัวแต่มันมี 3 ช่องนะ <laughs> ก็เลยคิดว่าจะมี 3 ตัวมันน่าแม่นยำมากกว่า Mi Band 5 Mi Band 4 นะครับก็เลยอัปเกรดมาเนาะ คือโหมดออกกำลังกายเขามีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่คือก็คือไม่เคยได้ใช้เลย <laughs> เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายนะครับ การแจ้งเตือน สภาพอากาศก็เป็นสีนะครับ แล้วก็บอกด้วยเปอร์เซ็นต์ฝนตกไหม UV แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บอกเป็นสัปดาห์ได้เลยว่า เป็นยังไงนะครับ แล้วคือหน้าที่ปัดอย่างเงี้ย คือเราสามารถตั้งค่าเองได้หมดเลยนะว่าจะเอาหน้าไหนอยู่ตรงไหน เพื่อให้แบบใช้งานกับเราได้ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดนะครับ แบบปัดขึ้นปัดลงจะเป็นอะไรแบบเนี้ยคือสามารถตั้งได้ด้วยตัวเองในแอปได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่งบน้อยต้องการแค่แบบ ใช้แค่การแจ้งเตือนโทรเข้า หรือออกกำลังกายธรรมดาไม่ได้ต้องการ มากมายเป็นพิเศษ ตัวนี้แนะนำครับ เพราะว่าน้ำหนักเบาพกพาง่ายราคาถูก ตัวนี้ราคาอยู่แค่ประมาณ ซัน pre-order จากจีนนะ ตั้งแต่มันเปิดตัววันแรกเลย อยู่ที่ 1,200 แต่ตอนนี้คือ ที่รีวิวตอนนี้คือผ่านมา 1 เดือนแล้ว มันเข้าไทยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรอของกันก็สั่งตามร้าน Official Store ได้เลย สั่งออนไลน์ก็ได้ หน้าร้านเนี่ยจะมีบางสาขานะครับเฉพาะแบบที่ สาขาที่มันใหญ่ๆ ห้างใหญ่ๆเนาะ ถึงจะมีนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเคยใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวซันก็จะมาตอบคอมเมนต์คำถามให้นะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง ดีไหมทำแบบนี้ได้ไหมทำนี้ได้ไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ